จอยทอด สวัสดีครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับอยู่กับผม Boy Excavator นะครับวันนี้ผมจะพามาดู เจ้ารถขุดเจ้าตลาดนะครับ KOBELCO SK210LC นะครับผม210 LC รุ่น 10 นะครับ เรามาดูช่วงล่างกันนะครับ ช่วงล่างทำมารองรับ การกระดกนะครับที่ดีเยี่ยมนะครับผมเพราะว่ามีน้ำหนักที่เยอะนะฮะแล้วก็ช่วงล่างกว้างยาวนะครับ เวลาเราตักดินเต็มที่เนี่ยมันจะไม่กระดกนะครับมา balance มันดีนะครับผมน้ำหนักมันเยอะทำงานง่ายนะครับ ใบแท็กมีขนาดความยาวอยู่ที่80เซนติเมตรนะครับผมนะครับใบแท็กหนานะฮะ หนาเหมาะกับงานหนักงานหินนะครับผม มาดูช่วงล่าง เดิมนี่ตากล้องเดิมนี่ เดิมมาเลยกองประกันสั่น ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเหล็กกันอ้านะฮะเพราะว่ามันเป็น มันคาดนะครับผมกันซองเรานำอ้านะครับพอดีนะครับผมเพราะว่าสมัยก่อนรุ่นเก่าๆเนี่ยคือ มันจะไม่มีเหล็กตัวนี้นะฮะมันจะอ้าได้ง่ายมากนะครับ ล้อเลอร์นะครับ การกระดกรองรับการกระดกนะครับมีให้มาถึง8ตัวนะครับคือ มันค่อนข้างที่จะยาวนะครับแท็กนะครับ8ตัวนะครับ คอโซ่หนานะฮะคอโซ่หนานะครับหนาเพราะว่าเป็นรถที่ใหญ่นะครับ รถที่ใหญ่น้ำหนักเยอะ ก็ คงจะเสริมมาให้หนาเป็นพิเศษนะฮะมีเคเลีย2ตัวนะครับผม ความห่างของเคเลียนะครับข้อดีของโซ่ที่ ลักษณะแบบนี้นะครับ สูงกลางนะฮะแล้วก็หน้าหลังมันจะแอนลงเนี่ย ลักษณะแบบนี้คือโซ่ ดินไม่ค่อยติดนะครับถึงจะติดก็แค่ออกง่ายนะฮะถ้า ค่ายอื่นนี่ค่ายอเมริกาหรือว่าค่ายไหนเนี่ยยุโรปนะครับมันจะเสมอ ค่อนข้างที่จะแคะดินได้ยากนะครับอันนี้คือประสบการณ์ตรงในการใช้งานจริงนะฮะอันนี้คือไม่รู้ว่าคนอื่นคิดแบบไหนนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับนายโชเฟอร์ขอปลดล็อกหน่อย รีวิวให้แบบละเอียด ให้สำหรับ FC ที่นั่น กุญแจอยู่ไหน ขอกุญแจหน่อย ยืมกุญแจหน่อย แล้วมาดูกันนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยให้ option มาอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันเดี๋ยวเปิดฝาข้างนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยครับ option ก็ให้พร้อมมาพร้อมกับตัวดูดน้ำมันแบบ auto นะครับ ตัวดูดน้ำมันแบบ auto แล้วก็กรองอากาศตัวนู้นนะฮะกรองแก้วเขาเรียกว่ากรองดักฝุ่นนะครับเวลาฝุ่นเข้ามามันจะตีขึ้นตรงนั้นก่อนแล้วมันกองไว้ตรงนั้นเราสามารถที่จะเช้ามาเทออกนะครับถอดแล้วมาเทออกได้นะครับ แบตมาให้ ใหญ่นะครับแบตใหญ่แบบ150นะครับ แบตใหญ่มากนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับตัวสับ ไฟนะครับตัวนี้ฉุกเฉินก็เรียกว่าสับไฟฉุกเฉินเวลารถเกิด จมน้ำหรือว่าเกิดไฟช็อตไฟอะไรก็สามารถที่มาจะตัดไฟตรงนี้ได้นะครับ หรือเราจอดหลายวันเราก็มาตัดไฟตรงนี้เอาการแบตหมดหรือว่าการไฟช็อตตัวรถนะครับเกิดเราไม่ได้อยู่เนี่ยเกิด ไฟไหม้ได้นะฮะกันได้นะครับ อ่ะไปทางนู้น ตากล้อง ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลังนะครับ 80 องศาสามารถมองได้80 องศาเลยนะครับ ถึงนี้เลยนะฮะสองฝั่งมาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟกระพริบนะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างนะฮะ ตัวนี้เป็นปั๊มคาวาซากิ K7V นะครับท่านผู้ชม เครื่องเป็นเครื่องของฮีโน่นะครับ J05E-TG นะครับ153 แรงม้าบล็อกเดิมตัวเดียวกับ 200 นะครับ ดูปั๊ม K7 นะครับ มันจะรูปทรงมันจะคล้ายๆ K5 แต่ว่ามันจะใหญ่ยาวเพิ่มมานิดนึงนะครับ มาพร้อมกับ หันมาดิ มาพร้อมกับ หันให้ดูหน่อยหันนี่หน่อยเอ๊ะถ่ายยังไงเนี่ย มาพร้อมกับกองดักน้ำนะครับ กองโซล่า2ตัวนะครับตัวนี้คือกองดักน้ำนะครับ แล้วก็กองโซล่าอีกตัวนึงนะครับ ตัวนี้กองแยกนะครับ ผม แล้วก็ นี่เป็นปั๊มติ๊กนะฮะข้างใน ตัวนี้เป็นกองเครื่องนะครับ1ตัว โอเค ดูบุงกีนะครับ ใหญ่ สำหรับเขาเรียกว่าสายแบกสายโหดนะครับ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับ บุงกีมาพร้อมกับ ฟัน5บุงกีแล้วก็เหงือกนะครับ มันจะมีตัว กันหน้า เหงือกนะครับกันสึกนะครับผมให้มาพร้อมคือบุงกีลักษณะแบบนี้คือบุงกี ที่ว่า ไม่ว่างานหินหรือว่างานทรายงานหนักงานเบาสู้ได้หมดนะครับ ความฟ้าของบุงกีประมาณ1เมตร20นะครับ ความจุอยู่ที่ 1.1 คิวนะครับหรือว่า1คิวนะฮะ1คิวฟ้านะครับ นี่ตัวนี้เขาเรียกว่าดามบุบนะครับดามบุบเพราะว่าสมัยก่อนไม่มีตัวนี้นะครับ มันจะบุบได้ง่ายมากเวลาตักหินนะฮะมาดูข้างหลังบุงกีนะครับ เหมือนบุงกีเหมืองเลยทีเดียวนะฮะกีรถเหมือง มันจะใหญ่มากนะครับ มันจะมีกันตรงนี้ด้วยนะฮะกันตูดบุงกีสึกกันบุบ2ชั้นนะครับ1ตัวนี้กันละ1แล้วก็อีก1หนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ FC ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าแฟนเพจ YouTube TikTok นะฮะ Boy Excavator นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Stop.